เจ็ด นักแสดงจีนที่โดนแบนจากวงการบันเทิงและสื่อ แม้จะเคยดังสุดขีด แต่พริบตาเดียวทุกอย่างก็พังทลาย วันนี้จับข่าวเล่าเรื่องขอพาไปรู้จักกับนักแสดงจีนที่ถูกแบนจากวงการบันเทิง ด้วยเหตุผลที่หลากหลายทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องการเมือง ซึ่งวันนี้เราได้หยิบยกมาเพียงแค่ เจ็ด คนเท่านั้น จะมีใครบ้าง ตามมาดูกันเลย หนึ่ง ฟ่านปิงปิง ฟ่านาปิงปิง ซูเปอร์สตาร์หญิงอันดับหนึ่งแห่งวงการบันเทิงของจีน หายหน้าไปจากสาธารณะหลังจากทางการจีนได้รายงานคำสั่งตัดสินโทษ ฟ่านปิงปิง ในความผิดหลบเลี่ยงภาษี และความผิดอื่นๆ เป็นเงินถึง แปดร้อยแปดสิบสาม ล้านหยวน หรือราว สี่พันห้าร้อยสอง ล้านบาท โดยเธอได้จ่ายภาษีและค่าปรับเรียบร้อยแล้วภายในเวลา สอง วัน นับแต่ได้รับคำสั่งชำระคืนภาษีย้อนหลังและโทษปรับอื่นๆ ต้องบอกว่าการลงโทษปรับเงินหนักเกือบ สี่ เท่าจากอัตราภาษีที่เธอเลี่ยงจ่าย และหลังจากที่หายหน้าหายตาไปจากวงการภาพยนตร์กว่า ห้า ปี นักแสดงสาวได้กลับมายืนจุดเดิมอีกครั้ง โดยเป็นการปรากฏตัวเข้าร่วมเทศกาลหนังเมืองเบอร์ลินครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ในประเทศเยอรมนี เพื่อสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเธอ Green Knight โดยเจ้าตัวได้ทักทายกับสื่อมวลชนอย่างเป็นกันเอง สอง คริสวู หลังจากคริสวูนักร้องและนักแสดงชายชาวจีนสัญชาติแคนาดา ได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกวง เอ็กโซ เขาได้กลับมายังจีนด้วยการเริ่มอาชีพ เป็นศิลปินเดี่ยวและประสบความสำเร็จในตลาดจีน และยังได้เป็นนายแบบถ่ายโฆษณาให้กับสินค้าแบรนด์ดังหลายแบรนด์ ก่อนจะถูกถอดจากการเป็นนายแบบโฆษณาของแบรนด์สินค้าเหล่านี้ เพราะมีหญิงสาวคนหนึ่งออกมากล่าวหา ผ่านทางโลกออนไลน์ว่าคริสวูได้ล่อลวงเธอ และกดดันให้เธอดื่มเครื่องแอลกอฮอล์จนมึนเมาและล่วงละเมิดทางเพศ จนนำไปสู่การจับกุมดำเนินคดี คริสวูเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นต่อมาได้มีผู้เสียหายอีกหลายรายออกมาเปิดเผยผ่านทางโลกโซเชียลในจีนว่า พวกเธอเคยตกเป็นเหยื่อการกระทำละเมิดทางเพศในงานปาร์ตี้ที่บ้านของนักร้องหนุ่มชื่อดังรายนี้เช่นกัน เมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีการรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศว่า คริสวูวัย สามสิบสาม ปี อดีตสมาชิกวงเคป๊อปชื่อดัง เอ็กโซ ถูกศาลประชาชนระดับกลางประเทศจีน พิพากษาปฏิเสธคำอุทธรณ์และพิพากษาตามคำตัดสินเดิมของศาลประชาชนชั้นต้น โดยพิพากษาจำคุก สิบสาม ปี นายอู่อี้ฝานหรือคริสวูในความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรา ล่วงละเมิดทางเพศ และมีพฤติกรรมมั่วสุมทางเพศ ฐานละเมิดความประสงค์ของผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อ และใช้ความได้เปรียบขณะที่เหยื่อมึนเมา มีเพศสัมพันธ์กับพวกเธอ ซึ่งพฤติกรรมของเขาจัดเป็นการก่อคดีอาชญากรรมข่มขืน สาม เจิ้งสวง อดีตนางเอกดังเจิ้งสวงถูกรัฐบาลจีนลงดาบไม่ให้อยู่บนสื่อจีนทุกชนิด หลังมีคลิปเสียงฉาวแฉว่าเธออยากทำแท้งลูกอุ้มบุญที่มีอายุครรภ์กว่า เจ็ด เดือนที่เธอจ้างอุ้มบุญในอเมริกา ทอดทิ้งลูกทั้งสองคน ซึ่งเรียกว่าทั้งผิดกฎหมายในจีนและผิดทั้งศีลธรรม สะเทือนใจสาธารณชนจนตั้งรับไม่ทัน ส่งผลให้เธอถูกถอดจากผลงานการแสดงเก่าใหม่ พรีเซนเตอร์โฆษณา รวมถึงระงับการฉายซีรีส์ที่ถ่ายทำจบไปแล้วถึง สี่ เรื่องไม่ให้มีหน้าเธอบนสื่ออีกต่อไป อีกทั้งยังโดนค่าปรับจากสัญญาที่เซ็นแล้ว แต่ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ ทำให้เธอต้องถูกปรับเป็นจำนวนเงินหลายพันล้านบาทเป็นอย่างน้อย เรียกว่าตอกตะปูปิดชื่อในวงการ เจิ้งสวงนางเอกลุกใสไปเลย แถมล่าสุดกลับมาตกเป็นข่าวฉาวอีกครั้ง เมื่อมีรายงานจากเว็บไซต์ หนึ่งหกสาม ดอท คอม ระบุว่าเธออาจยอมเป็นแม่อุ้มบุญให้กับนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐี แลกกับคฤหาสน์สุดหรู และรถยนต์ Limited Edition สี่ จางเจ๋อฮั่น จากดาวที่กำลังรุ่งโรจน์เปล่งแสงอยู่ในวงการมายาจีนอยู่ดีๆ กลายเป็นดาวร่วงไปเสียแล้ว สำหรับพระเอกดาวรุ่งอย่างจางเจ๋อฮั่นที่โด่งดังจากซีรีส์วายจีนเรื่อง Word of Honor นักรบพเนจรสุดขอบฟ้า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซีรีส์นี้พาเขาขึ้นแท่นไอดอลระดับชาติ ยอดผู้ติดตามพุ่งเป็นล้านภายในไม่กี่เดือน แต่แล้วรูปถ่ายหนึ่งก็เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ประเด็นที่ทำให้เขาถูกแบน เป็นภาพเก่าที่เขาไปถ่ายหน้าศาลเจ้ายาสุกุลในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสถานที่อ่อนไหวทางประวัติศาสตร์ คนจีนจำนวนมากมองว่าเป็นการไม่เคารพประวัติศาสตร์ชาติ เพราะศาลเจ้านี้ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของลัทธิทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลก แม้เจ้าตัวจะออกมาขอโทษ และชี้แจงว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่ทันแล้ว ผลกระทบคือถูกแบรนด์ยกเลิกสัญญาทันทีนับสิบแบรนด์ สื่อจีนทุกสำนักลบชื่อและผลงานของเขา บัญชีโซเชียลมีเดียในจีนถูกระงับ หายไปจากวงการอย่างสมบูรณ์ภายในไม่กี่วัน ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แม้จะยังมีแฟนคลับต่างชาติคอยสนับสนุน แต่ในจีนแผ่นดินใหญ่ เขายังคงไม่มีพื้นที่ในสื่อกระแสหลัก และการคัมแบ็กก็เป็นเรื่องยากมาก เพราะถือว่ามีประวัติด่างพร้อยทางการเมือง บทเรียนจากเรื่องนี้คือในวงการบันเทิงจีนไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์หรือฝีมือ แต่พฤติกรรมทางสังคมและการเมืองก็ส่งผลถึงอนาคตแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลังจากตกเป็นประเด็นร้อนเพราะภาพถ่ายในอดีตจางเจ๋อฮั่นถูกคว่ำบาตรผลงานอย่างจริงจัง รวมถึงระงับบัญชีโซเชียลในประเทศจีนเป็นระยะเวลากว่า แปดถึงเก้า เดือนแล้ว จางเจ๋อฮั่นเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวในต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แต่ล่าสุดเมื่อคืนนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่งเป็นครั้งแรกที่เขาสื่อสารถึงแฟนคลับผ่านจดหมายซึ่งเขียนขึ้นด้วยลายมือซึ่งลงวันที่ไว้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน โดยจางเจ๋อฮั่นอัปโหลดและใช้แคปชั่นใต้ภาพว่า My Voice และมีเนื้อหาในจดหมายกล่าวถึงบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากประเด็นร้อนซึ่งเกิดขึ้นเพราะเขาและวอนให้ทุกคนอย่าถูกชักจูงด้วยบุคคลมุ่งร้าย แต่สุดท้ายแล้วบทสรุปของดราม่าใหญ่ครั้งนี้จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนั้นยังมองไม่เห็น เพราะถึงจางเจ๋อฮั่นจะออกมาโพสต์ขอโทษและอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ก็ยังคงกลายเป็นประเด็นร้อนแรง และยังไม่มีทีท่าที่จะดับลงได้ง่ายๆ อย่างไรก็ตามขอให้พระเอกคนดังจางเจ๋อฮั่นผ่านมรสุมในครั้งนี้ไปให้ได้ในเร็ววัน ห้า เติ้งหลุน พระเอกแถวหน้าของจีน ที่โด่งดังจากซีรีส์เรื่อง Ashes of Love และ My True Friend มีภาพลักษณ์ดี หล่อขาวใส ตรงสเปคแฟนๆ ทั่วเอเชีย จนกลายเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ใหญ่ๆ มากมาย จุดเปลี่ยนชีวิตกรมสรรพากรเซี่ยงไฮ้ได้เปิดเผยลงในเว็บไซต์ว่าระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นั้น เติ้งหลุนหลบเลี่ยงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สี่สิบเจ็ดจุดหกหก ล้านหยวน ในขณะที่ภาษีอื่นๆนั้น เขาไม่ได้จ่ายภาษี สิบสามจุดเก้าเก้า หยวน โดยเจ้าหน้าที่ได้เข้าสืบสวนหลังจากถูกสงสัยว่ามีการหลีกเลี่ยงภาษีจากข้อมูล Big Data ทั้งนี้เติ้งหลุนได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่ หลังจากได้ถูกยื่นตรวจสอบภาษีและเริ่มจ่ายภาษีบางส่วนตามกฎหมาย โดยถูกปรับ หนึ่งร้อยหก ล้านหยวน รวมภาษีและค่าปรับที่ค้างชำระด้วยตัวเอง ภายหลังจากข่าวดังกล่าว เว่ยป๋อของแบรนด์ต่างๆ จำนวน ยี่สิบเอ็ด แบรนด์ได้ยุติการร่วมมือกับเติ้งหลุน เรื่องดังกล่าวขึ้นอันดับหนึ่งการค้นหาในเว่ยป๋อ หรือโซเชียลมีเดียของจีน มีการค้นหาว่าหลายล้านครั้ง ทั้งยังติดชาร์ตในอื่นๆอีกไม่น้อย ทั้งนี้เติ้งหลุนได้โพสต์ข้อความว่า ผมยอมรับผิดทุกข้อหาที่ผมได้กระทำความผิดในคดีเลี่ยงภาษี โดยหลังจากที่นี้ผมขอรับผิดชอบถึงผลที่กำลังจะตามมาทุกๆอย่าง ผมต้องขอโทษแฟนๆทุกคนด้วยที่กระทำในสิ่งที่เห็นแก่ตัวอย่างมาก ทั้งๆที่ประชาชนกำลังประสบกับความยากลำบากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยการขอโทษครั้งนี้ถือเป็นขอโทษผ่านสื่ออย่างเป็นทางการครั้งแรกของเติ้งหลุน หลังจากที่เคยขอโทษแฟนๆแบบสั้นๆมาแล้ว หลังจากที่ตกเป็นข่าวเช้าใหม่ๆ หก เจ้าเหวย ดาราหญิงระดับตำนานของจีนที่โด่งดังเป็นพลุแตกจากซีรีส์ องค์หญิงกำมะลอ เธอมีทั้งชื่อเสียงด้านการแสดง กำกับหนังและเป็นนักธุรกิจหญิงที่ร่ำรวยระดับแถวหน้า แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชื่อของเธอก็ถูกลบหายไปจากอินเทอร์เน็ตจีนอย่างไม่มีคำอธิบาย ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เจ้าเหวยโดนทางการจีนแบนนั้น มีการคาดเดากันอยู่หลายสาเหตุ เริ่มจากประเด็นแรก มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดจากกรณีที่เจ้าเหวยเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างล้นหลามเกี่ยวกับการสวมชุดที่มีธงทหารญี่ปุ่น ในช่วงต้นปี สองพันเอ็ด ส่วนอีกหนึ่งประเด็นคือ เธอเป็นนักธุรกิจที่หลายๆ คนในวงการธุรกิจทราบกันดีว่า เธอเข้าไปเกี่ยวพันกับคดีความอื้อฉาวหลายกรณี เธอเคยซื้อชาโตมอนลอตธุรกิจไวน์ในเขตเซนต์แทมิเลียน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสในปี สองพันสิบเอ็ด โดยเธอและสามีติดอันดับรายชื่อมหาเศรษฐีหนุ่มสาวที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในปี สองพันสิบหก ซึ่งมีทรัพย์สินประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงการเข้าถือหุ้นในอาลีบาบาพิกเจอร์กรุ๊ปด้วย อย่างไรก็ตาม การลงทุนของเธอก็นำมาซึ่งคดีความ เธอตกเป็นเป้าหมายของคดีฟ้องร้องโดยนักลงทุน หกสิบเจ็ด ราย ที่เรียกร้องค่าชดเชย ห้าสิบ ล้านหยวน เจ็ดจุดสี่ห้า ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อชดเชยการครอบครองกิจการที่ผิดจรรยาบรรณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเธอและสามีของเธอถูกสั่งห้ามไม่ให้มีสิทธิ์ดำเนินการใดๆ ในตลาดหลักทรัพย์ของจีนเป็นเวลา ห้า ปี เนื่องจากเคยละเมิดกฎของตลาดหลักทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกเพิกถอนใบอนุญาต โดยก่อนหน้านี้ชาวเน็ตชาวจีนจำนวนมาก ต่างก็ออกมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงกับเหตุการณ์ ลบชื่อเจ้าเหวยออกจากโลกออนไลน์จีน ผ่านโซเชียลมีเดียในประเทศจีนกันอย่างล้นหลาม ตั้งแต่คืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าพวกเขาไม่พบชื่อของเธอในทำเนียบนักแสดงจีน และค้นหาชื่อไม่พบบน Search Engine ต่างๆของจีน ส่วนผลงานการแสดงเพลงและผลงานอื่นๆในวงการบันเทิงก็ถูกลบออกจากแพลตฟอร์มวิดีโอจีนที่สำคัญหลายแห่ง เช่น Tencent Video และ iQIYI โดยเฉพาะไม่พบผลงานชื่อดังที่สร้างชื่อให้เธออย่างละครเรื่อง องค์หญิงกำมะลออีกด้วย โดยละครเรื่องนี้ถูกถอดออกจากหลายแพลตฟอร์ม โดยไม่ได้คำอธิบายใดๆ เจ็ด หยวนปิงเหยียน นางเอกแดนมังกร หยวนปิงเหยียนวัย สามสิบเอ็ด ปี กลายเป็นดาราจีนอีกคนที่ถูกลงดาบ สั่งปรับเป็นเงินกว่า สี่จุดสาม ล้านหยวน หรือกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทฐานเลี่ยงภาษี โดยหลังจากพบถึงความเกี่ยวข้องเรื่องการเลี่ยงภาษีของนางเอกคนดัง สรรพากรฉงชิ่งขอให้เธอจ่ายภาษีคืนนอกเหนือจากการตักเตือนเบื้องต้น แต่หยวนปิ้งเหยียนไม่ได้ชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวอย่างครบถ้วน จึงได้มีการตรวจสอบเรื่องการเลี่ยงภาษีของเธอและบริษัทที่เกี่ยวข้องอย่างจริงจัง ซึ่งก็พบว่าเธอมีพฤติกรรมหลบเลี่ยงภาษีจริง แต่เนื่องจากนางเอกคนดังให้ความร่วมมือกับการสอบสวน รวมถึงให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ดังนั้นสรรพากรฉงชิ่งจึงสั่งให้เธอจ่ายภาษีย้อนหลัง ทั้งภาษีรายได้ส่วนบุคคล รวมถึงภาษีของบริษัทที่เกี่ยวข้องรวมเป็นเงิน ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ทันทีที่ตกเป็นข่าวฉาว สถานีโทรทัศน์ของจีนหลายช่องรีบลบชื่อของหยวนปิงเหยียนออกจากผลงานที่เกี่ยวข้องกับทางสถานีอย่างรวดเร็ว รวมถึงแบรนด์สินค้าก็พร้อมใจลบลิงก์ข้อมูลของเธอออกจากเว็บไซต์เช่นกัน จากการรายงานของสื่อ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หยวนปิ้งเหยียนถูกปรับกรณีเลี่ยงภาษี ย้อนไปเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง หนึ่งในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเธอก็ถูกปรับฐานละเมิดกฎหมายการดูแลภาษีมาแล้ว ชาวเน็ตแดนมังกรต่างออกมาชื่นชมการตัดสินของภาครัฐที่ลงโทษดาราดังที่ทำผิดกฎหมาย ขณะที่อีกหลายคนก็ข้องใจว่าทำไมคนดังถึงกล้าทำ ทั้งที่มีตัวอย่างในอดีตที่เจอโทษจนหมดอนาคตในวงการบันเทิงมาแล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องจับข่าวเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ